สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ เลขเด่นสองตัวของแอดกรกาฬสินธุ์ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้ากับแปดทุกท่านเก้ากับแปด สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนเลย สิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ด แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ของแอดเนนแก้ว สูตรเด่นเหนือของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับเก้า เด่นใต้คำนวณได้ห้ากับสามนะครับ เหนือหนึ่งเก้าใต้ห้าสาม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนระยะสั้นเลขเด่นตัวเดียวของ แอด สิบเก้า งวดที่ผ่านมาเป็นสูตรใหม่นะครับ ลงงวดแรกคำนวณได้เลขสี่ สี่ก็เข้าจริงนะครับ เข้าหลักสิบ หวยออกแปดสี่สาม งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขแปดทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ มาลุ้นกันครับแปดจะมาไหม แนวทางเด่นบนระยะสั้นเลขเด่นตัวเดียว ยังอยู่กันที่แนวทางของ แอด สิบเก้า ใบนี้สูตรคำนวณหน่วยบนเลขเด่นสองตัว งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สามกับสี่ งวดใหม่อยู่ด้านล่าง คำนวณได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดขุนพิพรใบนี้สูตรคำนวณหลักร้อยแบบสี่ตัวฮิต งวดที่ผ่านมามีเลขแปดนะครับก็เข้า หวยออกแปดสี่สามงวดก่อนก็มีเลขสองงวดที่ออกสองสองหนึ่ง แล้วก็มีเลขศูนย์งวดที่ออกศูนย์สี่สี่เดินจริงนะครับสามงวด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้สามสี่หกศูนย์ถูกทัน สามสี่หกศูนย์ สูตรคำนวณหลักร้อย เลขเด่นสี่ตัวนะครับหรือว่า สี่ตัวฮิต เอามาฝากอีกสองสูตรนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยใบนี้ร้อยบนแบบตารางของอาจารย์ อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขแปดถัดไปอีกก็มีเลขสอง สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ แปดถูกท่าน ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ แปด อีกสูตรหนึ่งครับใบนี้ร้อยบนสี่ตัวเรียงอาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูหนึ่งงวด ก็มีเลขแปดนะครับงวดก่อนคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดรัตนชัยงวดที่ผ่านมาเข้าจริงนะครับมีเลขสามเข้าหลักหน่วยผมลงให้อยู่นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้าทุกท่านหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า รวมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรหลักร้อยของอาจารย์งวดก่อนหลุด งวดใหม่ใบนี้นะครับสำหรับสูตรหนึ่งอาจารย์ให้มาสองใบนะครับเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งทุกท่านสูตรหลักร้อย หลักสิบของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ แล้วก็หลักหน่วยทุกท่าน แนวทางของแอดรัตนชัยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสามตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับคำนวณได้ห้า หก เก้า สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่ง งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นสอนอบนเลขเด่นสามตัว อาจารย์ให้มาสองสูตรด้วยกันนะครับเพิ่มมาอีกสูตรก็คือสูตรนี้ คำนวณได้หนึ่ง สาม ห้านะครับหนึ่ง สาม ห้า สำหรับสูตรนี้ ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะคำนวณได้ ศูนย์ สอง สี่ถูกทัน แนวทางของแอดกลมนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมใบนี้สูตรคำนวณสองตัวบนนะครับตรงโต๊ด งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าสองชุดนะครับมีสามสี่กับแปดสี่ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ สิบหกทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางมาสิบหน่วยนะครับมาร้อยถือว่าผิด งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ มีสามสี่ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้สองสามสี่ห้าหกทุกท่าน สองสามสี่ห้าหก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนล่างเลขเด่น สี่ตัวของแอดรัฐเกตแก้วสิริ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีหกหนึ่ง งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลขแปดงวดที่ออกสามแปด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์สองสี่แปดทุกท่านศูนย์สองสี่แปด อาจารย์ให้มาอีกสูตรหนึ่งนะครับเด่นสนล่าง วี สี่ เลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ศูนย์สองสามแปดทุกท่านศูนย์สองสามแปด วันที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ สิบหก สิบสอง หกเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมายเป็นสูตรคำนวณเด่นหน่วยล่างทุกท่านงวดที่ผ่านมาลงงวดแรกนะครับเป็นสูตรใหม่ คำนวณได้หนึ่งสามเก้า ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับเข้าหลักหน่วยทุกท่านหวยออกหกหนึ่ง เดินจริงหนึ่งงวด งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา คำนวณได้เก้าหนึ่งเจ็ดทุกท่านเก้าหนึ่งเจ็ด เด่นหน่วยล่าง เลขเด่นสามตัวของแอดหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ หมดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง ยังอยู่กันที่แนวทางของหนูน้ำสมายนะครับลองจับมัดรวมดูทุกท่านสอนอล่างเลขเด่นตัวเดียวผมลงไปแล้วนะครับเมื่อวาน คำนวณได้เลขศูนย์ ก็ลองมัดกับหลักหน่วยดูนะครับได้ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ด เป็นเพียงแนวทางทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสวนแตงงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายหลุดไปนะครับ ใกล้เคียงก็เห็นจะเป็นศูนย์หกตรงนี้ถูกทันผิดไปแต้มเดียว งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขเด่น ของอาจารย์ได้หกกับเก้า แล้วก็เลขชุดฝั่งทางซ้าย มีหกศูนย์ หกห้า หกแปด ฝั่งทางขวาได้เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด ชุดสามตัวด้านล่างได้หนึ่งเก้าห้า หนึ่งหกห้า แล้วก็ห้าเก้าแปดทุกท่าน แนวทางของสาวสวนแตง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนนะครับของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดก็ผ่านนะครับหวยออกแปดสี่สาม งวดใหม่ได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง แนวทางดับบนไทยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นดับบนไทยอีกสูตรนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เลขหก งวดใหม่คำนวณได้เลขสามทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้นะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ